ทุกคนมาก้าวข้ามขีดจำกัดกันแค่ใบเดียวใบเดียว เฮ้ย
มึงอีกแล้วเหรอไอ้แดกโลกแม่
ไอ้แก่ที่เป็นที่อะไรล่ะกูขอให้กูได้ลิตรเอาลิตรมาให้กู
ไอ้พวกเด็กกระโปรง
ถวายหัวใจ
ฉันเหมือนคนกำลังจะตายที่ขาดอากาศจะหายใจ
stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม เนี่ยจะเป็นครั้งแรกที่ผมขอร้องแต่กูขอให้ตัวหน้าตู้ไม่ออกสาธุนะครับขอให้ตัวหน้าตู้ยูโน่ไม่ต้องมาอียูโน่กูเกลียดมึงกูไม่เกกับมึงแล้วไม่ต้องอยู่กับกู ยูโน่ ไอ้เชี่ย music อาจารย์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 ไอ้ โคตร เอาใจเราตอนเล่น Cookierun กลับมา กูรัก Black Clover จำไว้ Black Clover M อย่าลืมไปโหลดมาเล่นกันผมว่า5ดาวมีสิทธิ์ได้ครับ ไม่พอ กูไม่พออย่ามาบอกให้กูพอกูไม่พอ ไอ้เชี่ย เดี๋ยวก่อนนะแกเป็นใครไอ้เหี้ยยังเวอร์กูเวอร์จัด12ตัวกับการ์ด4ใบ12ตัว4ดาวไอ้สัตว์อีกใบเดียวทุกคนมาก้าวข้ามขีดจำกัดกัน ฮะกูยังได้อีกแล้วเนี่ยจริงปะเนี่ย โอเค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 ไม่ชินดวงตัวเองไม่ค่อยชินเหมือนกันไม่ชอบอ่ะไม่ชอบอ่ะไปแล้วครับไม่สน50ใบแล้วไอ้เวนมันเป็นกับดักปะ It's a trap! ถ้ากูได้การรอบนี้กูคอสเพย์ยูโน่กูเอาชุดยูโน่มาใส่ออก stream ไอ้เชี่ยเราไปจะดูดิโอ้ยหลุดไปไกลเกินอยากเพิ่งขัดสิครับโอ้โหต่อเลยครับโอ้ เนี่ยไปอีก2ครั้งไม่ได้ผมว่าเราไม่ควรแล้วนะ จริงๆผมว่าไม่ควรละ นั่นไงไอ้เหี้ยแม่งเล่นกูละใบสุดท้ายอ่ะคือสิ่งที่ยากที่สุดอันนี้ผมพูดเลย พอแล้วปะอีกสัก2รอบแล้ว เฮ้ยคืออะไรอ่ะ2รอบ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  ทัตะไคทัตะไคทัตะไคไอ้การอยู่ไหนไอ้เหี้ยใบเดียวแค่ใบเดียวใบเดียว เฮ้ยเขาเล่นเราแล้วทุกคนเขาเล่นเราแล้วปูตื่นขึ้นมาไอ้เหี้ยกูตบหัวแตกตื่นขึ้นมาโต เฮ้ย ไอ้เชี่ย100 ใบอะ100 ใบไม่ได้เลยอะไอ้เหี้ยเขาเอาคืนเราแล้วความสุขมันช่างสั้นเหลือเกิน
Hello, monkeys.
ไอ้เหี้ย ได้จอมเหยียดมาแทนโอ้ ลำแสงพิฆาตดวงตา ครั้งสุดท้ายจริงๆแล้ว สามใบรอบที่สามไอ้เหี้ยต้องมา โอเคไม่เป็นไรนี่ตัวการันตีนี่ตัวการันตีตัวที่13เฮ้ย คืออะไรเวโต้ไอ้ เชี่ย เวโต้ ยังกูสิ้นหวังกูเจอมึงกูสิ้นหวังเลยเวโต้
มึงอีกแล้วเหรอไอ้แดกลกแม่
เลิกเกย์กับกูสักที ยูโน่14 ตัวถ้าถามว่าดวงดีไหมผมบอกเลยนะผมโคตรดวงดีทุกคนผมดวงดีมากๆเว้ยคือแบบมันยูโน่มันมาฟาดรัวๆๆแต่แบบไอ้เหี้ยนี่แหละ เวลาที่เราจะก้าวข้ามขีดจำกัดขีดจำกัดนะทำไมก้าวข้ามมันจะมีตำเชี่ยอะไรล่ะไป100 เดียวพอ100 เดียวพอ100 เดียวพอไม่ร้อนเกินนี้ไม่เอาละ มันต้องอย่างนี้สิวะ เรียบร้อยกูแตกกูแตก
アスタは俺のライバルだ。
กูงอนแล้วกูไม่สุ่มละกูงอนพอ
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลาไม่กิน
สีหน้านี้แหละที่ลูกเพจอยากเห็น ไอ้เหี้ย15 ตัวไอ้สัตว์ ยูโน่ของทั้งเซิร์ฟอยู่ที่พี่หมดแล้ว ฉันนะชอบยูโน่นะ แรกๆคุ้มหลังๆคุ้ม แรกๆก็โอเคโอเค ว้าวว้าวว้าวสองตัวมาตัวที่16จะมาหรือไม่ เรียบร้อย
野蛮なお客には帰ってもらおう。
ฮะ no sell เอาชีวิต
私が仕切らせてもらうよ。
มึงเอายูโน่มาให้กูดีกว่า มันเป็นลูกน้องอะนะต้องเอาหัวหน้ามาด้วยแหละแล้วก็มาด้วยกันทรงนี้เป็นไงลูกน้องมาไอ้สัส 16 ตัว พอได้แล้วมั้ง พอว่ะ เอ๊ะกูลืมหรือเปล่าว่ากูจะสุ่ม100 ใบกูเริ่มหยุดไม่อยู่แล้วนะอีกสัก2 รอบแล้ว2 รอบ2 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 รอบครั้งสุดท้ายจริงๆแล้วพี่โอกาสได้เป็นวิกฤตทุกคนรู้ป่ะเรามีความสุขแล้วเว้ยแต่กูไม่หยุดความสุขไว้อะให้คลิปเนี่ย เป็นการสอนทุกคนนะครับ ว่าถ้าเรามีความสุขแล้วอะจงพอใจกับสิ่งที่มีซะ อนาคตอะให้เป็นเรื่องของไอ้พวกบ้าอย่างกูเนี่ยแหละไอ้ควายเอ้ย ไอ้แจ็ค ไอ้แจ็คกูขอโทษไอ้แจ็ค ไอ้แจ็คมันคุ้มขนาดนั้นเลยเหรอการ์ดยูโน่ เราไม่เคยได้ยินเหรอของมันต้องมีนะเหตุผลแค่นี้เลยไอ้เหี้ยไม่มีเหตุผลมากกว่านี้ละ เฮ้ยแก ท่องไว้ถ้าเราได้การ5 ดาวชนะกายหงิดคุณจะไม่ทำเหรอถ้าคุณมีความฝันที่อยากจะชนะกายหงิดแล้วคุณได้5 ดาวแล้วคุณโอกาสชนะมาเราจะไม่ทำได้ไงวะไม่มีให้แลกได้เลยสุ่มเท่านั้นถ้าแลกได้กูคงไม่มานั่งทรมานอย่างนี้หรอกอ่ะ ข้อร้องข้อร้องข้อร้องแหละข้อร้องข้อร้องแก เฮ้ยไอ้แก่ที่เป็นที่อะไรล่ะ900 ใบไอ้เหี้ยยูโน่ตัวเดียวไอ้เวน
สวัสดีครับ
ผมไม่กล้าดูไอ้ที่พูดจริงผมไม่กล้าดูผมไม่กล้าดูจริงผมไปอยู่หลังจอนะทุกคนฝากดูให้ด้วยนะกูไม่กล้าดูจริง
私はみんなのシスターだから。
อันนี้ sister โอเคผมจำเสียงได้อยู่
あの方のお役に。
ไม่ใช่
ฉันเหมือนคนไม่มีกำลังและหมดแรงที่ยืนจะลุกจะเดินไป
พลังชีวิตเอามาหาพ่อมึงอะ30 ครั้งหมดละ หมดละทุกคนหมดละ เหลือมึงไอ้แก่เฮียกูไม่สนแล้ว
団長の俺が気張らねえわけにはいかねえな。ああ、バカ野郎ども、元気？
คินชานาคินชานาเต็งเน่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 ง
ให้มันจบที่ตรงนี้ ให้มันจบที่ตรงนี้ครับ
自分も仲間も守ってみせろ。アスタは俺のライバルだ。
กูไม่รู้แล้วว่าตัวที่เท่าไหร่กูพูดสิกูไม่รู้แล้วอ่ะใบสุดท้ายทุกคน กูขอละกูไหว้ละกูไหว้ละกูร้อง แรกแรกขำหลังๆแข็งไอ้ แรกแรกขำหลังๆแข็งของจริง กี่ตัวแล้ววะไอ้หายการ์ด4ดาวกับยูโน่18ตัว ผมว่าเลขสวยกว่าถ้าเราเหลือ100ใบไว้ ครั้งสุดท้าย พอ กูพอ จากความฝัน ที่ผมจะตั้งชื่อคลิปว่าผมดวงโคตรดีสุ่มได้ยูโน่18ตัวตอนเนี้ยกูเปลี่ยนละสุ่ม900ใบไม่ได้เชี่ยอะไรเลยสัญญาก่อนคลิปลงแล้วทั้ง2คลิปทุกคนต้องไปไลค์ ไปแชร์ ไปเม้นถ้าทุกคนสัญญากับผมผมจะถวายหัวใจ100ใบนี้ออินกูไม่สนแล้วให้แม่งเหลือศูนย์ใครผิดสัญญาขอให้มันดูไม่ดีตลอดชีวิตมาครับทุกคน ไป โอ้ย คอมโบขนาดนี้ยังไม่ได้อีก ต้องมาแล้วต้องลืมตาแล้วพี่
自分も仲間も守ってみせろ。アスタは俺のライバルだ。
ไอ้เหี้ย19ตัวดวงดีจังไม่รุนเลนกูอยากเป็นคนดวงไม่ดีบ้างอะกูอยากเป็นคนดวงไม่ดีไอ้ไหนๆก็ไหนๆละมึง20ตัวให้กูแล้วกันนะเพื่อนมึง20มาเลยปะไอ้เหี้ยไม่จะได้จบ20ว่ะไอ้เชี่ย2ตัว กูได้การลิ้น3ใบแล้วเอามาทำอะไรอ่ะฮะ
No, no, don't do it. No, no, don't do it.
ไอ้พวกเด็กกระโปรง
โอ้ย บีบเดิมบีบเดิม เอากี่ทีมึงเอากี่ที20ที กูชกจนมือกูแดงแล้วเนี่ยโอ้โหคือมึงก็เกินไปคือกูต้องเปลี่ยนไปปั้นลิสต์ไหม กูขอให้กูได้ลิตเอาลิตมาให้กู
I'm gay.
自分も仲間も守ってみせろ。アスタは俺のライバルだ。
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัด จนกลับมา stream ได้20 ตัว20 ตัวนี่ถ้ากูแจกให้ลูกเพจได้นี่กูแจกกันนะยูโรช่างหัวแม่ง บางทีเขาอาจจะไม่ชอบคนอารมณ์ร้อนถูกป่ะผมว่าเราคุยกันได้เว้ยจริงๆ อะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยแม่งมาทั้งเกมทุกคนเหลือเบโต้เลยเบโต้กูก็ได้ไปแล้วเบโต้กูก็ได้ไปแล้ว การฟาดากูก็ได้แล้วอะ ซัมเมอร์ คือแม่งมาตัวการแม่งมาพร้อมกันอะไอ้เชี่ยมันเหมือนล็อกมาตอนลิสก็ตัวแล้วก็การ์ดมาไอ้ที่นี่ตัวก็การ์ดมาแม่งมาคู่เลย20ใบสุดท้าย เจมครับถ้าคุณดูอยู่ผมไม่ได้พูดแล้วครับ แอด ผมไปร้องไห้ในห้องน้ำก่อนนะทุกคนเดี๋ยวผมมาแล้ว
2,000 years later.
มีเขาไหมครับ12อัน ถ้าไม่นับว่าหาการคือดวงเวอร์มากคือมันก็ถือว่าดวงดีเว้ยแต่มันดวงดีผิดจุดประสงค์อะ คือหน้าตู้20ตัวเนี่ยแม่งแบบ สุดมากอะ ถวายหัวใจ เชี่ย
パンパカパーン。
ทุกคนถวายหัวใจ สาราลาลีลาลี อีไอไอไอ โกรธคือโง่โมโหคือบ้าอันตัวเรานั้น อยู่เหนือทุกสรรพสิ่ง เมื่อไหร่ที่เราโกรธเมื่อนั้นเราแพ้แล้ว ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรผมไม่โกรธครับ มันเป็นเรื่องธรรมดาที่คนเราจะดวงไม่ดีนะผมมันเป็นเรื่องธรรมดาครับไม่เป็นไรครับ
何？おじさんの力が必要？おじさんも娘が3人いてね。
จดจำภาพของผม ที่พยายามต่อสู้กับปีศาจ ที่ชื่อว่าการ์ดยูโน่ไว้นะครับ ผมพยายามที่สุดแล้ว หวังว่า เจตนารมณ์ของผม จะส่งต่อรุ่นสู่รุ่นนะครับมาช่วยกันปั้นยูโน่เลย skill แรกถ้าศัตรูโดนใบอยู่เรามีโอกาสในการที่จะเพิ่มความคล่องตัวส่วน skill 2ก็คือใบหมู่ 30% แล้วก็ลบ mana แล้วก็ตีโดนทีเดียวใบแน่นอน1ตัวแล้วก็ยั่วยุ1 turn อ๋อเพราะว่ามันยั่วยุ1 turn เราก็ควรจะเล่นเป็นสายเลือดที่ว่าเราโดนจะได้ไม่ตายถูกป่ะแล้วก็ debuff ลดความคล่องตัว 20% โอเคแดงล้วนตอนนี้ยังไม่ได้เพราะเรายังไม่ได้ทำทีม LR ไงเราต้องมี LR ก่อนถึงจะแดงล้วนถึงจะติด ตอนนี้เพิ่ง UR ก่อนขอลองก่อน งั้นฉันขออนุญาตใจใส่โดเอลตัวที่เก่งที่สุดใน meta ตอนนี้ ไปเลยเบล มานาโซน หอกพิฆาตทะลวง อ๋อแล้วก็ไปสมควรยูลดความคล่องตัวเชี่ยครบทุกอย่างจบในที่เดียว